ไปจำมึน เพราะความคุ้มครองมันเยอะมากนะครับแล้วลองคูณสิบสามคูณดูคุณจะรู้ว่า มันต้องจำสิบสามบานถูกไหมก็คือสิบสามคูณสามก็จะเป็นเท่าไหร่ยี่เอ่อห้าสิบกว่า สี่สิบสองแล้วกันนะครับผมว่าสี่สิบสองแต่ถ้าวันนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับวิธีการจะใช้จำข้อสอบคือให้จำเฉพาะตัวแดงๆนะครับตัวแดงๆนี่คือไม่คุ้มครองนะครับเห็นว่า C ไม่คุ้มครองตั้งแต่แผ่นดินไหว นะครับสินค้า ตกนะครับน้ำทุกชนิด C ไม่คุ้มครองน้ำฝนก็ไม่เอานะครับความสูญเสียทั้งหีบห่อแม้กระทั่งบางส่วน C ก็ไม่คุ้มครองนะครับแต่ถ้าทั้งหีบห่อ B คุ้มครอง แต่ถ้าโดนน้ำฝนนะครับการจี้ปล้นอย่างเงี้ย B ไม่คุ้มครองแต่ A คุ้มครอง นะครับมันจำแค่ตัวนี้พอ สรุปนะครับเอาง่ายเนาะวันสรุปให้ฟังแบบนี้ว่าเราจำ C ให้จำเงื่อนไขแบบนี้ครับว่าสิ่งที่ C ไม่คุ้มครองคืออะไรบ้าง สิ่งที่ C ไม่คุ้มครองก็คือตั้งแต่ภัยธรรมชาติครับฟ้าผ่าแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดนะครับไอ้แบบเนี้ย C บอกเฮ้ยไม่คุ้มครองนะครับไม่คุ้ม เนาะ C จะบอกไม่คุ้มนะครับฟ้าผ่าแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดนะครับแล้วก็คลื่นซัดตกอย่างเงี้ยไม่ได้เขาโดนน้ำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย โดนน้ำทุกชนิดนะครับความเสียหายทั้งหีบห่อแบบเนี้ยเสียหายไปหมดเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ย C ก็ไม่คุ้มครองโดนน้ำฝนก็ไม่ได้ครับเพราะน้ำทุกชนิด C ไม่เอานะครับหรือแม้กระทั่งว่าการ จี้ปล้นนะครับสินค้าขาดไม่ครบอย่างเงี้ยเออแบบเนี้ย C ไม่คุ้มครองโอเคไหมฮะนั้นภัยธรรมชาติ คลื่นซัดตกเนี่ยไม่โดนน้ำน้ำฝนน้ำคลื่นน้ำอะไรก็ตาม C ไม่คุ้มครองความเสียหายทั้งหีบห่อ C ไม่คุ้มครองเพราะถ้าทั้งหีบห่อยังไม่คุ้มครองบางส่วนไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ แล้วก็ตัวส่วนของการจี้ปล้นหรือแม้กระทั่งสินค้าขาดจำนวนอันนี้ไม่คุ้มครองนะครับ ส่วนสุดท้ายภัยสงครามจลาจลนัดหยุดงานเนี่ย C ไม่คุ้มครองเพราะ A ก็ไม่คุ้มครองนะครับเพราะถือเป็นข้อยกเว้นแต่สามารถซื้อเพิ่มได้ อ่าแบบนี้ไม่คุ้มครองครับ ถัดมานะครับคราวนี้มาดู B บ้างนะครับ B ใหญ่กว่านะครับ B เนี่ยเขาบอกเลยว่าเอ้ยสิ่งที่ B ไม่คุ้มครองมีแค่หนึ่งความเสียหายทั้ง หีบห่ออันเนี้ยคุ้มครองนะครับแต่ถ้าเสียหายแค่บางส่วน B ไม่คุ้มครอง B ถ้าบอกเอ้ยเสียหายหมดเลยตั้งหีบห่ออันนี้ B จ่ายแต่ถ้าเสียหายแค่บางส่วนเช่นบิ่นตรงนี้นึงบิ่นตรงนี้นิดนึงนะครับอันเนี้ยไม่คุ้มครองโดนน้ำได้ทุกอย่างครับยกเว้นน้ำฝนครับ การจี้ปล้นก็ถือเป็นข้อยกเว้นนะครับแต่ A คุ้มครองการขาดจำนวนนะครับ B ก็ไม่คุ้มครองแต่ A คุ้มครองนะครับสงครามจลาจลนัดหยุดงานนะครับพวกนี้เป็นเงื่อนไขที่เป็นข้อยกเว้นแต่สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับสำหรับจลาจลนัดหยุดงานแล้วก็สงคราม ต่อมาครับ ไอ ซี ซี เอ บ้าง ไอ ซี ซี เอ เนี่ยคุ้มครองอ่าสิ่งที่เขาไม่คุ้มครองคือ จี้ปล้นนะครับแล้วก็ขาดจำนวนพวกนี้เขาไม่คุ้มลักษณะเหมือนกันขาดจำนวนเนี่ยยังยังได้เองได้อยู่นะครับจะมีแค่สงครามจลาจลนัดหยุดงานตัวนี้ไม่คุ้มครอง โอเค นะครับ คราวนี้มาดูข้อยกเว้นนะครับอ่ะ ข้อยกเว้นนะครับสิ่งที่ไม่คุ้มครองก็ตั้งแต่ภัยธรรมชาติครับเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเฮ้ยฟ้าผ่าซีคุ้มครองไหมภัยธรรมชาติซีไม่คุ้มครองคลื่นซัดตกคลื่นก็เป็นน้ำนะครับน้ำทุกชนิดซีไม่คุ้มครองแม้โดนน้ำอะไรก็ตามน้ำเมื่อน้ำทุกชนิดไม่ชอบน้ำฝนเขาก็โดนไม่ได้นะครับความเสียหายแม้จะเสียหายนิดๆหน่อยๆเสียหายที่หอหรือบางส่วน C ก็ไม่คุ้มครองลักษณะการจี้ปล้นนี่ไม่ต้องไปพูดถึงภัยสงครามไม่พูดถึงครับนี่คือสิ่งที่ C ไม่คุ้มครอง B เหรอ B โอเค B จะไม่คุ้มครองหลักๆเลยความเสียหายบางส่วนนะครับแล้วก็โดนน้ำฝนนอกนั้นน้ำอะไรก็จัดมาเลยครับ B รับได้ทุกอย่างลักษณะการจี้ปล้นพวกนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือสงครามจลาจลนั้นจุดงานเป็นข้อยกเว้นส่วน A ก็มีเงื่อนไขเดียวที่เป็นข้อยกเว้นครับก็คือสงครามแล้วก็เรื่องของการจลาจลนัดหยุดงานนั่นเองนะครับภัยสงครามกับจลาจลนัดหยุดงานเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี บี เอ เนี่ยแม้ว่าจะเป็นข้อยกเว้นทั้งสามตัว แต่สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ โอเคไหมสามารถซื้อเพิ่มได้นะ มาต่อกันนะครับ วิธีการนะครับก็แนะนำนะครับให้จำสิ่งที่มันไม่คุ้มครองนะครับตอบข้อเงื่อนไขได้ชัวร์ครับ ซี ซี เอ คือตั้งแต่ภัยธรรม ไอ ซี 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 นะครับหรือว่าคลาส C ตั้งแต่ภัยธรรมชาติคลื่นซัดตกน้ำอะไรก็ได้ครับคลื่นก็ถือว่าเป็นน้ำนะครับและน้ำทุกชนิด C ไม่เอาเลยนะฮะเสียหายนิดเดียวทั้งหีบห่อ C ก็ไม่เอานะครับ ขโมยขาดจำนวนเนี่ย C ก็ไม่เอาอยู่แล้วนะส่วน B ก็จำไปเลยครับห้ามโดนน้ำฝนความเสียหายบางส่วนเนี่ย B ไม่คุ้มครองแต่ถ้าทั้งหีบห่อ B คุ้มครองลักขโมยขาดจำนวน B ไม่คุ้มครองครับส่วน A เน้นเลยว่าไม่คุ้มครองในส่วนของสงครามและก็จลาจลนัดหยุดงานแต่สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับอันนั้นถ้าไม่มีในเงื่อนไขที่เขาไม่คุ้มครองก็แสดงว่าคุ้มครองนะครับเพราะโจทย์จะไม่มาหลอกเราเอาเอาอะไรประหลาดประหลาดที่มันไม่มีหนังสือมาหลอกเรานะครับนี่คือข้อดีของอาการประกันตัวเรือนะครับหรือการประกันตัวขนส่งสินค้าทางเรือครับโจทย์มันก็จะไม่ได้หลอกเราเนาะ ระยะคุ้มครองนะครับ duration ก็การที่สุดความคุ้มครองมีอยู่ทั้งหมด สามกรณีนะครับ เราเรายังไม่นับว่ายกเลิกนะหรือว่าสิ้นสุดอันนี้หมายถึงว่าสิ้นสุดโดยปกติหรือสิ้นสุดโดยเงื่อนไขไม่ใช่การทำผิดเงื่อนไขนะครับหนึ่งสินค้าส่งถึงสถานที่ระบุปลายทางเช่นผมสั่งสินค้าจากญี่ปุ่นมาส่งที่ร้อยเอ็ดนะครับก็หมายความว่าวันนี้ถ้าเขาสินค้ามาส่งที่โกดังที่ร้อยเอ็ดปั๊บอาจจะผมเราส่งกันวันเดือนหนึ่งสมมติว่าสั่งเดือนกุมภาของอาจจะมาถึงประมาณต้นกุมภาอากาศว่าประมาณกลางมีนาของจะถึงปรากฏว่าเฮ้ยยี่สิบเก้ามีอ่ายี่สิบเก้ากุมภาของมาถึงแล้วนั่นหมายความว่าของมาถึงก่อนนะครับของมาถึงก่อนระยะที่ระบุก็ก็หมดความคุ้มครองมาแล้วเพราะเราถือว่าของถึงยังสถานที่ระบุไว้ในกรมธรรม์แล้วสอง เปลี่ยนหรือถูกส่งมายังคลังสินค้าอื่นเพื่อหนึ่งเก็บรักษาและจำหน่ายครับบางครั้งบางทีเนี่ยผมอาจเฮ้ย เอาของไม่ส่งไป อยู่ที่ญี่ปุ่นแต่ผมซื้อญี่ปุ่นยังไม่โอเค ภาษียังภาษีนำเข้าแพงผมก็เลยโอเคไปขายที่ไต้หวันเรือไปเก็บไว้ที่ไต้หวันก่อนอ่าสมมติผมมีคลังอยู่ นั่นหมายความว่าคุณเปลี่ยนจุดมุ่งหมายนะครับเอาเพื่อไปเก็บหรือเอาไปขายต่อแบบนี้กรมธรรม์สิ้นสุดทันทีนะครับแม้ว่ามันจะยังไม่หมดความคุ้มครองก็ตาม นะครับสินค้าอยู่ที่ท่าเรือปลายทางในกรณีที่เฮ้ยผมไปจอดที่ญี่ปุ่นแล้วแต่ยังไม่เอาของลงก็จอดไว้ที่ท่าเรือก่อนกรณีที่อยู่ท่าเรือปลายทางแล้วหรืออยู่ท่าเรือที่ญี่ปุ่นที่ผมจะไปแล้วเนี่ยนะครับสามารถจอดได้หกสิบวันทันทีที่เลยหกสิบวันปั๊บความคุ้มครองจะสิ้นสุดทันทีแต่ถ้าเป็นในกรณีของการขนส่งนะครับทางเครื่องบินก็จะครึ่งหนึ่งก็คือสามสิบวันจอดได้ที่สนามบินนะครับหรือท่าเครื่องบินอยู่แค่สามสิบวันห้ามเกินนี้ เนาะ โอเคครับ ต่อเนาะ ข้อยกเว้นนะครับ used cargo clause นะครับก็จะมีข้อยกเว้นทั่วไปข้อยกเว้นในความไม่สมบูรณ์นะครับและความไม่พร้อมในการออกเดินเรือข้อยกเว้นในเรื่องของภัยสงครามจราจรแล้วก็สุดท้ายคือข้อยกเว้นปัญหาทางการเงินนะครับซึ่งไอ้สามข้อบนเนี่ยเอาตรงๆว่าไอ้สามข้อบนเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่แบบว่าเป็นข้อยกเว้นของทั้ง A B C นะครับไม่สามารถที่จะไปซื้อเพิ่มได้นะไปดูข้อยกเว้นกันนะครับ ข้อยกเว้นทั่วไปนะครับคือความเสียหายที่มิชอบของผู้ประกันนะครับหรือมีลักษณะการว่าทุจริตหรือพยายามจะทำให้เสียหายเสียเองเพื่อหวังเอาประกันนะครับอันแบบนี้เขาไม่คุ้มครองแล้วการรั่วซึมปริมาณน้ำหนักขาดหายไปเนี่ยถ้ามันเป็นการสึกหรอหรือการรั่วซึมโดยปกติโดยธรรมชาติจำไว้เลยครับแม้จะเป็นการขาดหายก็ตามเช่นตอนแรกถั่วมันหนักเท่านี้หนักร้อยกิโลแต่พอไปถึงหนักแค่แปดสิบก็คือถั่วมันโดนนั้นโดนนี่มันอาจจะทำให้น้ำหนักหายไปโดยธรรมชาติของมันแบบนี้ก็ถือเป็นข้อยกเว้นแบบทั่วไปนะครับก็บริษัทไม่ได้คุ้มครองความเสียหายหรือสูญเสียหรือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการจุยพอจัดเตรียมวัตถุแห่งการประกันไม่เพียงพอคือดูแลไม่ดีแล้วมีความเสียหายเกิดขึ้นเพิ่มเติมอันนี้บริษัทประกันก็จะไม่ได้คุ้มครองนะครับความเสียหายสูญเสียหรือค่าใช้จ่ายอันมีเนื่องมาจากข้อเสียในตัวของมันเองนะครับหรือลักษณะเป็นธรรมชาติคือมันเป็นโดยธรรมชาตินะครับทำให้มีสูญเสียเพิ่มเติมแบบนี้ก็ไม่ได้จำไว้นะครับธรรมชาติโดยปกตินะครับถ้ามันเป็นแบบนั้นของมันอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปคุ้มครองนะครับโดยนั้นเป็นอุบัติเหตุเช่นเรือชนแล้วมันหล่นอะไรเงี้ยอันนี้เป็นอุบัติเหตุละคราวนี้ก็ต้องคุ้มครองนะครับ ถัดมาครับ เออเดี๋ยวนะแป๊บนึงผมรู้สึกว่ามันมัน นี่ครับความสูญเสียใดๆมีสาเหตุมาจากใกล้ชิดเนี่ยความล่าช้าจำเลยครับถ้าล่าช้าเนี่ย ความล่าช้าจะเกิดจากภัยคุ้มครองเช่นโดน โดนฟ้าผ่าอย่างเงี้ยครับ อ่าโดนฟ้าผ่าภูเขาไฟระเบิดกลางทะเลแล้วมันทำให้คุณช้าไอ้ความความล่าช้าเนี่ยจะไม่คุ้มครองครับแต่เราจะคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากตัวภัยเท่านั้นเห็นไหมครับความสูญเสียใดอันเกิดจากการล่มสลายการไม่สามารถชำระหนี้พูดง่ายๆคือปัญหาหนี้ของเจ้าหรือของเรือนะครับหรือผู้เช่าเหมาลำอันนี้เป็นข้อยกเว้นที่เราจะไม่เข้าไปเยียวยานะครับสำหรับบริษัทประกัน การทำความเสียหายโดยเจตนาหรือทำร้ายโดยเจตนาแห่งวัตถุประกันภัยโดยกระทำโดยผิดกฎหมายนะนะอะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ยเป็นข้อยกเว้นอยู่แล้วมีเฉพาะ ไอ ซี ซี บี และ ไอ ซี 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 ไม่มีข้อยกเว้น ไอ ซี เอ นะครับนี่เฉพาะตัวนี้นะให้จำมาเลยนะครับการกระทำอ่าโดยผิดกฎหมายจะมีแค่ C กับ B เท่านั้นที่เป็นข้อยกเว้นส่วนข้อสิบแปดนะครับข้อซ้ายของข้อยกเว้นทั่วไป general เนี่ยนะครับก็คือความเสียหายจากการใช้อาวุธสงครามที่เกี่ยวข้องกับการแตกพวกนี้คือปรมาณู นะครับอันนี้บอกเลยว่า จริงๆภัยสงครามอ่ะมันคุ้มครองนะมันสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับแต่ใดๆก็ตามถ้าภัยสงครามนั้นเป็นอาวุธนิวเคลียร์ นะครับเป็นอาวุธนิวเคลียร์อันเนี้ยบริษัทประกันเขาไม่ตามไปคุ้มครองนะครับอันนี้ต้องเข้าใจหน่อยนิดนึงเนาะ ต่อมาครับ ข้อยกเว้นในความไม่สมบูรณ์และความไม่พร้อมในการออกทะเลครับบริษัทประกันไม่ชดใช้นะครับในเมื่อเรือยานพาหนะหรือแม้แต่ตู้ลำเลียงนะครับมีสภาพความไม่พร้อมโดยสมบูรณ์ในการออกเรือนะครับหรือบรรจุสินค้าในกรณีที่พิสูจน์ได้ว่าผู้ประกันภัยหรือตัวแทนของผู้ประกันภัยผู้ไหนคือ ตัวเจ้าของเรือนะครับผู้ขนส่งหรือลูกเรือรู้เห็นอยู่แล้วว่ามันไม่พร้อมนะครับอันแบบนี้บริษัทประกันไม่คุ้มครองแต่ถ้าตรวจสอบพบว่าเฮ้ยคุณไม่ได้รู้เห็นคุณไม่ได้ตั้งใจนะครับเออคุณก็เช็คแล้วมันเพิ่งรั่วตอนที่ออกไปอันนี้สมมตินะฮะบริษัทประกันก็ยังต้องคุ้มครองอยู่ดีนะครับ ถัดมาฮะข้อยกเว้นปัญหาทางการเงินของเจ้าของเรือนะครับหากเจ้าของเรือมีปัญหาทางการเงินนะครับทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของผู้ประกันภัยเช่นการผิดนัดการชำระเงินของเจ้าของเรือการเปลี่ยนเจ้าของเรือถือเป็นข้อยกเว้นนะครับจำไว้ว่าปัญหาของเจ้าของเรือเป็นข้อยกเว้นนะครับที่บริษัทประกันจะไม่คุ้มครองนั่นเองครับ ต่อมานะฮะ ข้อยกเว้นภัยสงครามนะครับอันนี้ซื้อเพิ่มได้นะจะไม่คุ้มครองกรณีที่เป็นสงครามนะครับสงครามการเมืองปฏิบัติอะไรครับการลุกฮือของฝูงชนการกระทำที่มุ่งเน้นเป็นปฏิปักษ์หรือการต่อต้านเป็นปฏิปักษ์ต่อศัตรูพูดง่ายคือสงครามจะประกาศไม่ประกาศไม่รู้ครับแต่ตีความว่าเป็นสงครามถ้าคุณไม่ได้ซื้อภัยสงครามเพิ่มจบกันไม่ต้องคุยนะครับเพราะว่าไม่คุ้มครองการยึดการจับกุมนะครับการหน่วงเหนี่ยวกักกัน capture อ่า capture ก็เหมือน cap รูปนะครับ cap รูปคือบังคับยึดให้อยู่ในกรอบนะครับโดยใช้กำลัง ทุ่นตอร์ปิโดระเบิดพวกนี้นะครับถ้าคุณไม่ได้ซื้อไปสงครามไว้อันนี้ไม่คุ้มครองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเงื่อนไขการจับกุมหรือยึดเอาที่เราจะเห็นนะครับในข้อที่สองเมื่อกี้ก็หมายถึงการกระทำทุกอย่างเพื่อยึดนะครับหรือเอาโดยไปโดยศัตรูหรือเป็นข้อพิพาทตลอดจนการครอบครองโดยใช้กำลังแล้วเหมือนแคปรูปครับเวลาเราแคปเนี่ยก็จะบีบเนาะก็จะบีบแคปให้มันเล็กลงนะครับจะเป็นแคปก็คือใช้กำลังในการบีบมันยึดนะครับให้มันอยู่ในกรอบนะครับให้โดยใช้อำนาจต่างๆให้มันอยู่ในกรอบได้มากที่สุดนะครับ ต่อมาฮะ ข้อยกเว้นการจราจรนัดหยุดงานนะครับก็จะไม่คุ้มครองความเสียหายใดๆที่เกิดจากเรือที่เกิดจากไม่ใช่เรือที่เกิดจากหรือมีผลมาจากผู้นัดหยุดงานนะครับคนที่คนงานที่ถูกนายจ้างปิดงานหรือผู้ที่ร่วมกันก่อความวุ่นวายทางแรงงานการก่อจราจรวุ่นวายฝูงชนเกิดจากผู้ก่อการร้ายหรือบุคคลใดที่กระทำการมีจุดมุ่งหมายทางการเมืองนะครับแบบนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของจราจรหรือการ striker นะครับ riot accusation นะครับ